มานะฮะในตัวอย่างที่ 19 เนาะ ข้อสอบเป็นข้อสอบแนวอนุกรมนะครับ อนุกรมก็คือจะให้เราหาว่าไอ้ตัวเลขถัดไปเนี่ย มันคือเลขอะไรเนาะใช่ไหมฮะ เราก็มีหน้าที่หาความสัมพันธ์ของมันว่าไอ้แต่ละตัวที่มันเรียงกันไปเนี่ย ไอ้ตัวต่อไปมันน่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะเราก็ลองดูนะฮะ จาก 3 ไป 4 มันเพิ่ม 1 เนาะ แต่จาก 4 ไป 1 เอ้ามันลดลง 3 ใช่อย่างนั้นเลยฮะหมายความว่าเราจะดูเป็นทีละตัว แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวไปเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเกิดมันจะมีความสัมพันธ์กันเรียงตัวแบบต่อตัวแบบนี้เนาะมันก็ต้องเพิ่มขึ้นในทำนองเดียวกัน หรือไม่ก็ต้องลดลงในทำนองเดียวกันเลย นั่นหมายความว่าแบบแรกดูทีละตัวไม่ได้แล้ว เอ้าถ้าเกิดทีละตัวไม่ได้ไปแบบที่2ครับ ดูเป็นข้ามช็อตไปเลยดิ ข้ามตัวไป3ไป1นะลด2นะ1ไป12อ้าวมันเพิ่มขึ้นมา11ซะงั้น อ้าว ดูอย่างเงี้ย ก็ ไม่น่าได้เนาะ ดูต่อไปอีกนิดนึงฮะจาก12ไป9อ้าวมันลดลง3เฉยเลย แบบนี้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วนะฮะข้ามตัวดูตัวเว้นตัวก็ไม่ได้ เราก็ต้องเปิดอันติเมตเราแล้วครับ ในรูปแบบที่3ที่มันจะสามารถเป็นไปได้ก็คือมันจะมีความสัมพันธ์กันแบบเป็นกล่องเนาะ เราเรียกว่าเป็นกล่อง3ตัวแล้วกัน แบบนี้ดูแบบนี้จะเห็นภาพง่ายกว่าไหม ตัวที่เราต้องการก็คือ ตัวสุดท้าย ของแต่ละกล่องเนาะดูฮะดูกล่องแรก3 4 1มันทำยังไงถึงมีความสัมพันธ์กันเนี่ยก็เผอิญว่าถ้าเกิดเราจับตัวที่2ไปลบกับตัวที่1มันจะได้ตัวที่3ถูกไหมฮะเพราะ4ลบ3มันได้1ไง อ้าวถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงอันที่2ก็ควรที่ได้เหมือนกันนะอันที่2ก็ลองเอา12ลบ8ดูสิ ได้เท่าไหร่ฮะได้4อ้าวเฮ้ยโชคดีแล้วครับ แจ็คพอตแตกครับ ความสัมพันธ์ของข้อนี้ก็คือมันมีความสัมพันธ์กันแบบเป็นกล่องเนาะเป็นกล่องหรือเป็นบล็อก3ตัวนะฮะโดยที่ความสัมพันธ์ของมันก็คือตัวที่2ก็คือ17ลบตัวที่1ก็คือ9ซึ่งคำตอบเป็นเท่าไหร่ฮะ17ลบ9เหลือ8นั่นหมายความว่าไอ้ตัวที่เรากำลังหาอยู่เนี่ยมันคือเลข8นั่นเองนะครับตอบลงไปเลยฮะ คอควาย8เรียบร้อยนะครับถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากไปให้คนที่คุณรักเนาะเผื่อจะให้เขามีความรู้ด้วยกันนะฮะฝากด้วยนะครับอายฝากกันเด้อ